ถ้าคุณหาเงินได้เดือนละ 15,000 บาท คุณอาจต้องทำงานประมาณ 550,000 ปี ถึงจะได้เงินเท่าทรัพย์สินที่เจ้าสัวเจริญเพิ่งส่งต่อให้กับลูก เคยสงสัยกันไหมเจ้าสัวเจริญ มหาเศรษฐีเบอร์ 3 ของไทย ส่งต่อวิธีคิดเรื่องธุรกิจและการเงินให้ลูกหลานอย่างไรถึงมั่งคั่งแบบไม่รู้จบ นี่คือคำตอบที่เพิ่งเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ธุรกิจไทยค่ะ 5 ทายาทสิริวัฒนภักดีเพิ่งรับไม้ต่อจากเจ้าสัวถือครองอาณาจักรธุรกิจซึ่งมีมูลค่ารวมกันกว่า 1.2 ล้านล้านบาท ผ่านการโอนหุ้นใหญ่ใน 3 บริษัทมหาชน BJC AWC และ TGH เจริญผู้ก่อตั้ง TCC Group ธุรกิจชั้นนำที่ใหญ่ที่สุดในไทย กับฉายาเจ้าพ่อน้ำเมา ราชาเทคโอเวอร์ ชาวจีนแต้จิ๋วที่เรียนจบแค่ป.4 และมีอาชีพแรกเป็นเด็กเข็นรถส่งสินค้าในย่านสำเพ็ง สู่อาณาจักรเบียร์ช้าง อาหารค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศและแม้แต่สื่อ ไม่ใช่แค่สร้างสมบัติไว้ให้ลูกใช้ แต่เลือกสร้างสนามให้ลูกเล่น และเป็นเครื่องมือให้ลูกสร้างต่อ เจ้าสัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าลูกทุกคนต้องรู้จักคุณค่าของเงิน หาเงินใช้เงินและเก็บเงินอย่างมีวินัย ลูกหลานตระกูลสิริวัฒนภักดีถูกฝึกให้อยู่ในธุรกิจจริง ลงภาคสนามก่อนนั่งโต๊ะเป็นผู้บริหารทุกคน ไม่มีความสมบูรณ์ให้กับลูกหลาน แต่ต้องคิดให้ธุรกิจอยู่รอดและเติบโตได้ในระยะยาวด้วยตัวเอง และถือคติพจน์ยิ่งให้ยิ่งมี ฟังดูพื้นๆแต่นี่คือการลงทุนกับคนอย่างชาญฉลาด สร้างเครือข่ายและใช้ทรัพย์สินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายเหมือนที่เศรษฐีใหม่ทำกัน แนวคิดทั้งหมดนี้เองทำให้เครือ TCC ขยายธุรกิจไม่มีวันจบ ปิดจบปัญหารวยแค่ไหนก็พังได้ ถ้าคนรับช่วงต่อเงินไม่ได้ บริหารไม่เป็น